สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง ซ้อมที่ไหนใครพามาเรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไง มีอัดฉีดไหมเป็นข้อมูลแบบตรงไปตรงมา เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย นี่คือข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก หกเจ็ด ชั่วโมง วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตล่าสุดให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือรอบสิบหกคนสุดท้ายสายดีกลุ่มผู้แพ้ นัดนี้ตัดสินว่าใครจะม้วนเสือกลับบ้านใครจะได้ไปต่อ ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์วันนี้เจอกับนี่เลยอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ ร้อยสิบสองก้องมีชัยมาตามพิกัดนะซ้อมอยู่สิทธิ์หมอลำบัตรเกษตรวิสัย เมื่อเช้าเนี่ยมากับทีมงานสามคนนะมารถตู้ วี ไอ พี อย่างดี หงแดงมองว่าน่าจะเดินทางมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนนี้น่าจะเดินทางมาจากนู่นแล้ว เมื่อคืนนะโดยรถตู้ ดูสีหน้าแววตาสดใสมากๆดูสีหน้าแววตาสดใสหน้าตาดีขณะที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์เนี่ย วันนี้นะวันนี้มาพร้อมทีมงานโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เอ่อ วันนี้คุณพ่อพามานะคุณพ่อของ อนันตชัยนี่ขจรเกียรติพามา ซ้อมที่ใต้นะซ้อมที่ใต้เลทนะเลทเปิด อนันตอนันตชัยต่อสิบเอ็ดแปด สิบเอ็ด แปด สาม สองประมาณนี้นะ เอฟ ซี ไหลต่อสิบเอ็ด แปด สาม สอง อนันตชัยนี่ถูกดันขึ้นมาจากตัวสำรองนะ แทนยามานลักกี้บันเทิงยามานโปรโมเตอร์เดียบอกว่า คือยัง ยังต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งมาตรฐานปูนเสือสูงพอสมควรยามานต่ำกว่ามาตรฐานโปรโมเตอร์เดียบอกว่าเป็นลูกศิษย์เขาเองเขาก็ คือถ้าเกิดว่ายามานยังต่อยนะมันจะมันไม่คู่ขี้สูสีวันนี้ ดันอนันตชัยขึ้นมาอนันตชัยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ต่ำกว่าพิกัด หนึ่งจุดสอง นะ เอฟ ซี ขณะที่ต่ำกว่าพิกัด หนึ่งจุดสอง ยืนเทียบสัดส่วนของมวยคู่นี้มองว่าอนันตชัยดูลอยกว่าอนันตชัยนี่ฟอร์มกรุงเทพดีมากๆนะ ฟอร์มกรุงเทพหกไฟนี่ไร้พ่ายเป็นมวยอาวุธดี เป็นมวยขวาแข้งขวาสมองมวย ไอ คิว เข้าออกรวดเร็วในเหนียวแน่นขณะที่ก้องมีชัยเนี่ยมวยขวาเปิดเกมที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดแข้งขวาออกได้ดีวันนั้นนะโอ้โหเตะอนันตศักดิ์เตะราชศักดิ์นะ ยกสี่ราชศักดิ์จะตายอยู่แล้วแต่ยกห้าไม่ยอมเดินต่อถ้าเดินต่อวันนั้นก้องมีชัยมาได้มวยคู่นี้เบียดนะ เอฟ ซี ก้องมีชัยนี่วันนี้ได้เบียดได้พิกัดขณะที่อนันตศักดิ์วันนี้มาต่ำกว่าพิกัดนิดหนึ่งแต่ขณะที่มาต่ำกว่าพิกัดหงแดงมองว่าอนันตศักดิ์นี่เก่งของแท้นะวันนี้มวยคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีมากๆหงแดงออกไปที่อนันตชัยนะ เอฟ ซี หงแดงออกไปที่อนันตชัยขอโทษนะตอนที่บอกอนันตศักดิ์จริงๆไม่ใช่มันคืออนันตชัยอนันตชัยเนี่ยมองว่าครบเครื่องหลากหลายวันนี้เลทเปิดต่อ สิบเอ็ด แปด สาม สอง หงแดงมองว่าดูดีกว่าอาวุธเยอะดูหลากหลายกว่ากระดูกมวยในเมืองกรุงนี่ดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทอนันตชัยจะเบียดเฉือนชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าเจอกับพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ หนึ่งร้อยสิบสองเมื่อเช้าเนี่ย ราชศักดิ์มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง นะเกินพิกัด สองจุดสอง ลดน้ำหนักสองปอยนะใช้เวลาลดประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ เอฟ ซี ใช้เวลาลดประมาณชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงแรกเนี่ยลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ดูว่าลดง่าย ดูว่าลดง่ายหลังจากนั้นลดอีกครั้งก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง ตามพิกัดขณะที่พลายพยัคฆ์มาสบายๆนะมาร้อยที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ลดเหลือ ลดแป๊บเดียวก็ผ่านนะลด ศูนย์จุดหก เลทเปิดต่อรองนะจากเสมอราชศักดิ์เป็นเลทเปิดต่อรองเขามองอย่างนี้นะ เอฟ ซี กูรูกจิ้งเขามองว่าราชศักดิ์น่าจะคุมน้ำหนักมาเยอะ นะหงแดงมองว่าราชศักดิ์น่าจะคุมน้ำหนักมาเยอะแต่ในมุมมองของหงแดงมองว่าวันนี้ราชศักดิ์นะ ร่างกายดีอยู่นะ เอฟ ซี ดูจากสีหน้าแววตาถ้า เอฟ ซี ได้ดูคลิปเรียวของหงแดง เอฟ ซี จะเห็นว่าราชศักดิ์เนี่ยดูสีหน้าแววตาใช้ได้เลยนะหลังจากลดน้ำหนักเสร็จ มาดื่มน้ำดื่มแบรนด์ทานกล้วยนะดูว่าพองขึ้นมาเยอะพอสมควรยืนเทียบสัดส่วนวันนี้ราชศักดิ์สูงลอยกว่าเยอะราชศักดิ์ขวานะแข้งซ้ายหน้า ถีบลูกทำลายจังหวะสมองมวย ไอ คิว อาวุธเยอะหลากหลายรูปร่างดีขณะที่พลายพยัคฆ์ขาแรกขาลุยเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นแต่ติดปัญหาที่ตัวเล็กกว่ากระดูกมวยเบอร์มวยเป็นรอง เลทเปิดต่อรองเลทเปิดเหลือต่อรองนะ เอฟ ซี วันนี้หงแดงให้รองไปที่ราชศักดิ์วันนี้ซื้อไปที่ตัวใหญ่ ซื้อไปที่อาวุธเยอะหลากหลาย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ สนุกมาที่รองคู่เอก รองคู่เอกสมิงแดงวันของอม เอ็ม บี เค เจอสิงห์สอโชคมีชัยสมิงแดงเมื่อเช้านี่เจกิ๊กนะคุณแม่พามา สมิงแดงตอนนี้เรียนอยู่สถาบันพระศึกษานะอยู่ที่ใต้นะ ขณะที่สิงห์ซ้อมอยู่กรุงเทพเมื่อเช้าสิงห์เนี่ยสตอเกียรติเพชร คุณพ่อคุณแม่พามานะโอ้โหสีหน้าแววตาใกล้เคียงกันมากมวยคู่นี้สมิงแดงเคยแพ้มาเมื่อวัยเด็กเลทเปิดนะเลทเปิดสมิงแดงต่อ สามสอง นะ เอฟ ซี เลทเปิดสมิงแดงต่อ สามสอง มาตามพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะมาตามพิกัดด้วยกันทั้งคู่ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ทั้งคู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคู่สองนะสมิงแดงเข่าในอาชีพแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขณะที่สิงห์จังหวะฝีมือนะเป็นมวยจังหวะฝีมือแต่สรีระรูปร่างดูเล็กกว่าสมิงแดงเป็นมวยขวาแข้งขวาอาวุธเยอะหลากหลายขาแรกขาลุยรุกรับเก่งนะสิงห์เนี่ยยี่ห้อพี่ตู่เนี่ย ต้องไม่ธรรมดาแต่วันนี้มวยคู่นี้หงแดงมองว่าสมิงแดงวันนี้ดูลอยกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทสมิงแดงจะเบียดเฉือนชนะ สิงห์สอโชคมีชัยล้างตาได้เป็นผลสำเร็จนะเลทเปิดเลทเปิดสมิงแดงต่อ สามสอง มาที่คู่เอกคู่เอกอัตชัยกีฬาสปอร์ตเจอเอกลักษณ์สอสมานการเมียนร้อยยี่สิบสองอัตชัยมาตามพิกัด ขณะที่เอกลักษณ์มาเกิน ศูนย์จุดสอง อัตชัยเมื่อเช้าเนี่ยกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนพามานะซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สอง ยศสิบเอกนะ เอฟ ซี ไม่ใช่สิบโทนะหงแดงให้เป็นสิบโทเมื่อเช้าเจอคุยกันสิบเอกสุภกรสิริรุณโอ้โหขณะที่เอกลักษณ์นี่ยี่สิบหกจากศรีสะเกษซ้อมอยู่สอสมานกาเมนไม่ใช่ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะศักดิ์ชัย คำ คำ คำคำรอนนะพามา เมื่อเช้ายืนเทียบสัดส่วนแล้ว มองว่าอัตชัยนะดู ดูดูหนาดูลอยกว่า มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาอัตชัยชนะที่สระแก้วนะ เกมวันนั้นชกสนุกอัตชัยวันนี้ซ้ายได้ทางมวยเลทเปิดอัตชัยต่อ ห้าสี่ วันนี้อัตชัยดูว่าได้เปรียบทางมวยได้เปรียบความสด วันนี้เบียดชนเบียดชน จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่สิบหกอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางนะ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่อนันต์ชัยลานาวอเตอร์ไซด์ เวทนะอาจจะมาขาด หนึ่งจุดสอง แต่ขณะที่มาขาด หนึ่งจุดสอง มองว่า อนันตชัยเนี่ย ครบเครื่องหลากหลายนะอาวุธมวยนี่ครบเครื่องหลากหลาย แข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดี นี่คือชอบหนึ่งเลทเปิดอนันตชัยต่อ สิบเอ็ดแปด หรือสามไหลต่อ สามสอง ขณะที่ชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่สมิงแดงการของโอม เอ็ม บี เค ชอบไปที่การยืนระยะสรีระรูปร่างมองว่าดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างสิงห์สอโชคมีชัยเบียดเบียดเลทเปิดสมิงแดงต่อ สามสอง วันนี้ชอบสองให้อยู่ไปที่สมิงแดงส่วนชอบสาม วันนี้ยืนไปที่อัตชัยกีฬาสปอร์ตวันนี้ดูว่าหนา ฟอร์มฮิตฮอต แรงเกินห้ามใจวันนี้สดกว่านะวันนี้จะเบียดย่ำแค้นเอกลักษณ์ อ่าสอสมานการเมนสนุกเลทเปิดอัตชัยต่อ ห้าสี่ ส่วนชอบสุดท้าย วันนี้ถ้าราชศักดิ์ ซึ่งหงแดงมองว่าลดเยอะแต่ดูว่าลดเยอะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะ ปลายปลายมียุบมีย่นโดนเบียดโดนบท แล้วมียุบมีย่นวันนี้ก็มีโอกาส ออกฝั่งอของพลายพยัคฆ์ได้เหมือนกันมวยคู่นี้วันนี้ซื้อไปที่สรีระรูปร่างความเก๋าเกมความเจนจัดมองว่าราชศักดิ์เจนจัดเก๋าเกมกว่า ราชศักดิ์จะเบียดเฉือนชนะพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์สนุก เลทเปิดต่อรองโอ้โหถือว่าเป็นมวยรอบปูนเสือที่เบียดมากๆเลทเปิดต่อรองนะเออลืมบอกไปอนันตชัยเนี่ยลูกศิษย์ของจิมมี่วาร์ดี้นะจิมมี่วาร์ดี้วันนี้มีอัดฉีดด้วยแต่ไม่รู้ว่าอัดฉีดเท่าไหร่ ส่วนราชศักดิ์เนี่ยก็ ใกล้ๆกันนะก็ประมาณนั้นเลยวันนี้ราชศักดิ์ทีมงานขนมาเยอะมากนะโอ้โห นำทีมโดยนี่เลย วรายุทธเมืองสงนะรองนายกอบตควนขนุนนะ อำเภอเขาไซสนพามานะพี่ พี่สวัยเดชะโอ้โหวันนี้ทีมงานของ ราชศักดิ์มาเยอะมากๆมาสิบกว่าคนนะมาจากนู่นเลยพัทลุง มาจากพัทลุงนะโอ้มาเยอะ นี่คือชอบสี่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบหกมีนาคมอัปเดตล่าสุดเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางนะ เอฟ ซี วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวหงแดงจะไลฟ์สดข้อมูลทางตรงมาดูซิว่าเรทราคาต่อรองของมวยไทยเจ็ดสีที่จะชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบหกเป็นยังไงอ๋อเพิ่มอีกนะ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหาคู่ห้านะทำให้คู่ห้านิดนึงคู่ห้านี่เป็นวินโทนะสจิตสนองชาติวันนี้ปะทะปะแตทอพานสี่เจ็ดร้อยสิบหก วินโทเนี่ยนักสู้จากพม่านะซ้อมอยู่สุขสวัสดิ์สิบสี่นะส จิตสนองชาติขณะที่ปะแตทอพานสี่เจ็ดเนี่ย ซ้อมอยู่ยะลานะมวยคู่นี้สรีระใกล้กันวินโทนี่เปิดเกมนักชกพม่าขณะที่ปะแตนี่เข่าในเหนียวแน่นมวยคู่นี้นะ ให้อยู่ไปที่ปะแตนะ เอฟ ซี ให้อยู่ไปที่ปะแต ทอพรานสี่สิบเจ็ดวันนี้จะเบียดเฉือนชนะวินโทนี่คือว่ามวยไทยเจ็ดสีแถมให้นิดหนึ่งวันนี้ยืนเทียบสัดส่วนปากหัวถั่วเท่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะ เอฟ ซี วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่นู่นเลยไลฟ์สดข้อมูลทางส่งมวยไทยเจ็ดสีสวัสดีครับ